สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดู Toyota Corolla Altis นะคะ ปี 09 ค่ะ ราคา 79000 บาท สีขาวนะคะ ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เคยเป็นอดีตแท็กซี่มาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ปลดป้ายเป็นเล่มบุคคลแล้วเรียบร้อย สามารถโอนชื่อได้เหมือนรถปกติทั่วไปนะคะ เครื่องเกียร์เขาก็เก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องดีนะคะ เกียร์โอเคค่ะ วิ่งทางไกลได้นะคะ สีรอบนอกก็สวยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ เกียร์ธรรมดาแอร์เย็นนะคะ ออติสรุ่นนี้นี่แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ขึ้นลงก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำ ภาษีไม่ขาดนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis ปี 09 79,000 คันนี้นะคะ เป็นอดีตแท็กซี่นะคะ ย้ำๆให้ทุกคนนะคะว่าเป็นอดีตแท็กซี่ เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน แต่ปัจจุบันปลดป้ายเป็นเล่มส่วนบุคคลแล้วเรียบร้อย ราคา 79,000 ปี 09 นี่ถือว่าได้รถสวยไปเลยนะคะ สำหรับเครื่องเกียร์ก็เขาก็เก็บงานมาเรียบร้อยแล้วเนาะเบาะหนังใช้ได้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ เคยติดแก๊สนะคะ แต่ยกเลิกแก๊สแล้วเรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ